108 อาชีพวิกีฬามหิดล วันนี้เราจะพาไปพบกับศิษย์เก่าอีกหนึ่งท่านนะครับ ท่านเนี้ยเป็นท่านที่บู๊มากเลยเล่นกีฬานะครับ ว่าแล้วเดี๋ยวจะให้เขาแนะนำตัวเองเลยครับ สวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะอาจารย์ต้น
ครับสวัสดีครับ
ค่ะ ชื่อศุภลักษณ์ นินนพรัตน์นะคะก็ เรียนอยู่ในรุ่น MUS 18ค่ะคือปีรหัสปี52ค่ะ
อ๋อ โหจำแม่นจำแม่นโอ้พูดถึงอาจารย์จำไม่ได้นะเนี่ย
ใช่ค่ะเรียนกับ สสบค่ะเป็น
อ่า
สาขาเกี่ยวกับการออกกำลังกายและการกีฬาค่ะ
อยากให้เล่าช่วงที่ตอนที่เลือกเข้ามาทำไมถึงเลือกเรียนทางมหิดลครับหรือว่าวิทยาศาสตร์การกีฬาของมหิดลครับ
ส่วนที่เล็กเลือกเข้ามาเรียนวิกีฬาโดยตรงเลยเนี่ยที่มหิดลของเราคือรู้ตัวเองมาตลอดนะคะว่าตัวเองอ่ะชอบกีฬาแล้วก็รู้สึกว่าสนใจในด้านกีฬามาตลอดคือเรามีความตั้งใจว่าเราจะเป็นนักกีฬาโดยตรงซึ่ง
ครับ อืม
มหิดลน่ะเป็นที่ที่ตอบโจทย์ที่สุดเรามีแรงในการเก็บพอร์ตข้อมูลต่างๆอะค่ะหนูว่าจะได้เปรียบกว่าเพื่อนนิดนึงตรงที่ว่า
อืม ครับ
เราไปแข่งตรงเนี้ยแล้วทางมหาลัยเนี่ยเมื่อก่อนเนี่ยมันจะเป็นในระบบของเอ็นแล้วมันมีเขาจะให้นักกีฬาโดยตรงเนี่ยสามารถยื่นพอร์ตให้กับมหาลัยอะไรเงี้ยค่ะได้แล้วซึ่งมหิดลน่ะเป็นมหาลัยที่เปิดกว้าง
อืม ครับ
ให้กับนักกีฬาซึ่งเอาพอร์ตมายื่นแล้วเล็กอะดันเข้ารอบในเข้ารอบแรกเลย ไม่ใช่ว่าทุกคนจะคิดว่าเป็นนักกีฬาเนี่ยแล้วเข้ามหิดลได้เพราะว่าเรายื่นพอร์ตจริงๆแล้วอ่ะเราเอาพอร์ตมาเพื่อยื่นแลกกับใบสมัครเพื่อเอามาสอบได้ถึงจะได้เรียนใช่ค่ะซึ่งต้องใช้ความพยายามสูงมากเลยกว่าที่จะได้เข้ามาเรียนที่มหิดลแต่ว่า
ได้หมด อืม อืม ครับ อืมแล้วพอเข้ามาแล้วพอเข้ามาแล้วเป็นไงบ้างเข้ามาแล้วเป็นไงบ้าง
ก็ ดีใจค่ะที่ได้เข้ามาเรียน อย่างแรกเลยก็คือเจอในสิ่งที่แบบเราเป็นประสบการณ์ใหม่ๆอะค่ะทางด้านเรื่องเรียนก่อนก็ในสิ่งที่เราองค์ความรู้ที่เรามีเนี่ยว่าบางทีแบบเราเล่นกีฬาอย่างเงี้ยว่าเล่นยังไงเล่นเพื่อความสนุกเล่นยังไงเพื่อไม่ให้เกิดการบาดเจ็บอะไรเงี้ยแต่ว่าเราเข้ามาที่เนี่ยอาจารย์ทุกท่านนะคะสอนลึกสอนถึงทฤษฎีปฏิบัติแล้วทำให้เราได้รู้ว่าการออกกำลังกายอะค่ะการเล่นกีฬามันมีอะไรที่มันมากกว่านั้นตรงที่ว่า
อืม
เราเล่นไปแล้วเนี่ยเราจะรู้เลยว่าจุดไหนทำให้ร่างกายเราอะแข็งแรงระดับไหนหรือว่าเล่นแล้วตอบโจทย์ในระดับไหนหรือว่าเราเกิดการบาดเจ็บ ก็
ครับ
เราจะสามารถดูแลยังไงได้อะไร
ถ้างั้นเนี่ยอย่างน้อยตัวนี้ก็เป็นประสบการณ์ที่ดีนะเผื่อว่าใครที่สนใจจะมาเรียนด้านนี้ก็ได้เห็นว่าโอ้ถ้าเราสนใจกีฬาด้วยเราก็ยังสามารถที่จะเรียนได้ด้วยนะครับทีนี้อยากให้หนูเล็กลองพูดถึงในเรื่องของสายงานพอเราจบไปละจากที่เราเรียนละ
ค่ะ ใช่ค่ะ
ทำงานเป็นไงบ้างเรามีการวางแผนยังไงทำงานเลยหรือว่ารู้สึกว่าของเล็กน่าจะเรียนต่อด้วยเนี่ยใช่ไหมเออเรามีวิธีการยังไง
ใช่ค่ะ ก็
ช่วยเล่านิดนึงครับ
ถ้าตั้งแต่จบวิทย์กีฬาค่ะแล้วก็เล็กก็ได้ตัดสินใจไปอยู่เมืองนอกปีนึงเพื่อไปเก็บเกี่ยวประสบการณ์ไปเก็บเกี่ยวกับภาษานะคะแล้วก็กลับมาเรียนต่อโทที่คณะสังคมศาสตร์
ครับ ครับ อืม
ค่ะก็เกี่ยวกับการจัดการการกีฬาค่ะ
ครับ
เลยก็เพียงแค่ต่อยอดให้เป็นเรื่องของ management ขึ้นมาซึ่งมันก็มีความเชื่อมโยงเกี่ยวกับงานที่บริษัทพอเล็กเองเป็นเจ้าของบริษัทชยาเซียซีกรุ๊ป
ครับ
แล้วก็ตอนนี้เล็กเองก็เป็นเจ้าของที่เกี่ยวกับ Motorsport Land ซึ่งเล็กกำลังสร้างเกี่ยวกับ
อืม
ทำสนามมอเตอร์คอร์สทำบอร์ดเจ็ตสกีที่เกี่ยวกับพวกกีฬา extreme ที่เราชอบเนี่ย ตรงเนี้ยคือมัน
ครับ
adapt ได้หมดค่ะเรื่องเอาการเรียนเข้ามาบริหารงานในบ้านปัจจุบันแล้วก็มาสู่ในสิ่งที่เรารัก อย่างเงี้ยค่ะ
อือฮึ อยากถามเล็กเลยว่าพอเรียนเรื่องวิทยาศาสตร์การกีฬาเราสามารถเอาไปใช้อะไรให้กับเป็นประโยชน์กับตัวเองกับคนรอบข้างหรือแม้กระทั่งประเทศชาติได้มากน้อยแค่ไหนครับ อือฮึ
ซึ่งอย่างถ้าใน part ที่เราในชีวิตจริงก่อนเราฝึกงานมาหนูตอนหนูฝึกงานปีสี่อะหนูไปฝึกงานที่โรงพยาบาล ซึ่งเล็กก็จะอยู่กับหมอโอโถพอมาเจอชีวิตจริงเนี้ยค่ะเราขับรถมาวันหนึ่งเนี่ยเราเจอรถชนกันแล้วซึ่งมีผู้ป่วยอยู่กลางถนนอย่างเงี้ยยังไม่มีใครสนใจแม่อะไรด้วยความที่เราเป็นจิตวิญญาณว่าอย่างน้อยเราเป็นลูกพระบิดาเราเรียนวิกีฬามาเราก็คือแพทย์สนามดีๆเราคือหมอทางกีฬาดีๆเราก็ต้อง
อ่าฮะ อืม
มีจิตลงไปช่วยเขาไป CPR ไปดูไปเช็คเบื้องต้นกว่าที่หมอจริงเขาจะมาเราก็ช่วยชีวิตเขาไปได้เยอะค่ะ part ที่เป็นนักกีฬาก็เราเอาความรู้ที่ได้ที่เรียนมาทั้งหมด4ปี ของทางวิทยาศาสตร์กีฬาเนี่ยค่ะ เข้ามาดูแลนักกีฬาโดยตรงโดยที่ เล็กอะตอนนี้กำลังเปิดเป็น Academy เพื่อฝึกสอนเด็กก็คือทำโครงการที่เกี่ยวกับเดี๋ยวอาจจะเกี่ยวเชื่อมโยงกับทางกกทค่ะก็คือเปิด
อืม
Academy ที่เกี่ยวกับ Kid Cross ของ Motocross แล้วก็เจ็ตสกีในอนาคต
วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณนะครับเล็กไปอย่างมากนะครับสวัสดีครับขอบคุณครับ
ค่ะ ยินดีที่สุดเลยค่ะอาจารย์